ว่า ในห้วยตึงเฒ่าแห่งนี้ครับถือว่าเป็นพื้นที่หนึ่งที่มีความเสี่ยงและมีความพลุกพล่านมาก ตอนนี้เรามาให้ความรู้แล้วรวมไปถึงว่า เรามีมาตรการไงเพื่อเป็นการป้องกันเพิ่มเติมครับ
ในส่วนแหล่งท่องเที่ยวนะคะของอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเฒ่าเนี่ยจริงๆก็มีคนเข้าออกเยอะเนาะก็ประมาณ สองสามหมื่นเลยเนาะต่อวันอะไรเงี้ยค่ะการกำหนดมาตรการ ป้องกันโรคโควิดเนี่ยสำหรับแหล่งท่องเที่ยวค่อนข้างที่สำคัญเนาะนอกจากว่าจะมีมาตรการในการจัดสภาพแวดล้อมแล้วเนี่ยการอยู่ร่วมกันของนักท่องเที่ยวแล้วก็คนที่ทำงานอยู่เนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญโดยเฉพาะการสร้างความตระหนักในการป้องกันโรคสำหรับเจ้าของร้านสำหรับผู้ประกอบการทั้งหมดที่จะต้องป้องกันตัวเองก่อนอันดับแรกนะคะป้องกันตัวเองเรื่องของการสวมหน้ากากการเว้นระยะห่างโดยเฉพาะในพื้นที่มันมีทั้งพื้นที่อ่างเก็บน้ำห้วยตึงเฒ่ามีทั้งแรงงานที่เป็นแรงงานคนไทยแล้วก็เป็นแรงงานของชาวต่างชาตินะคะในในการจัดการเรื่องแรงงานต่างชาติเนี่ยนอกจากเราจะมีเรื่องของการควบคุมมาตรการเรื่องการเข้าออกแล้วนะคะการสกรีนว่าแต่ละคนที่เข้ามาทำงานที่เนี่ยจะจะไม่ได้เดินทางกลับออกนอกประเทศอะไรเงี้ยนะคะในช่วงระยะเวลาสิบสี่วันหรือถ้าเข้าหรือกลับมาเนี่ยก็ต้องมีการกักตัวตามมาตรการทางทางด้านสาธารณสุขเนาะแล้วก็ตลอดจนว่าการเข้ามาปุ๊บเนี่ย การทำงานที่นี่ ก็ต้อง ให้รับรู้นะคะวันนี้จะถือว่าเป็นการสร้างความตระหนักร่วมกัน ถือว่าเป็นเจ้าของพื้นที่เจ้าของก็ต้องปลอดภัยก่อนนะคะพื้นที่ท่องเที่ยวที่นี่จะปลอดภัยโดยที่เราจะมาเน้นย้ำมาตรการแล้วก็วางแผนการรับมือด้วยถ้าสมมติว่าเกิดเกิดมีเคสหรือว่ามีใครเดินทางเข้ามาที่มีมีความเสี่ยงมีอะไรเงี้ยนะคะก็จะสามารถรับมือได้นะคะ